ในการตรวจร่างกายของหญิงตั้งครรภ์จะเหมือนกับการตรวจของคนไข้ปกติ ที่ต้องมีการสังเกตลักษณะทั่วไป ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ตั้งแต่ลักษณะท่าทางของการเดิน อาการผิดปกติที่สามารถพบได้จากภายนอก ต้องมีการวัดไวทัลไซน์ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง การตรวจท้อง ตรวจเต้านมและหัวนม หลักในการตรวจครรภ์นั้น จะต้องตรวจในสถานที่ที่มิดชิด และเป็นส่วนตัว การตรวจจะให้คนไข้อยู่ในท่านอนหงาย คลุมผ้าให้คนไข้จนถึงบริเวณหัวเหน่า หากหมอเป็นผู้หญิง สามารถตรวจได้โดยไม่ต้องมีบุคคลที่สามอยู่ แต่หากหมอเป็นผู้ชาย จะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วย เช่น พยาบาล การวัดขนาดของครรภ์ ผู้ตรวจใช้สายวัด ซึ่งอาจจะเป็นชนิดยืดได้หรือไม่ก็ได้ โดยวัดจากบริเวณเหนือกระดูกหัวหน่าว จนถึงบริเวณยอดมดลูกเพื่อเปรียบเทียบ โดยการแบ่งท้องเป็นสองส่วน 1. จากขอบกระดูกหัวเหน่าวถึงสะดือ แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน 2. จากสะดือถึงกระดูกลิ้นปี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน และสามารถสรุปอายุครรภ์เมื่อเทียบกับระดับของมดลูกได้ดังนี้
การดูจะประกอบไปด้วย 1. การดูขนาดของท้อง ว่ามีขนาดใหญ่หรือเล็กผิดปกติเมื่อเปรียบเทียบกับอายุครรภ์ 2. ดูรูปร่างลักษณะของหน้าท้อง ว่ามดลูกโตในแนวตามขวางหรือตามยาว เพื่อเป็นการแยกทารกในแนวขวางออกจากท่าหัวและท่าก้น 3. ดูการเคลื่อนไหวของทารก เพื่อดูว่าทารกยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ และหากทารกมีการเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณใดมาก แสดงว่าส่วนหลังของทารกจะอยู่ด้านตรงข้าม 4. ดูลักษณะทั่วไปของท้อง เช่น รอยแผลผ่าตัด ลักษณะผิวหนังและความผิดปกติอื่น ๆ ลักษณะหน้าท้องหย่อนย้อย หรือกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกห่างกัน 5. ดูบริเวณหัวหน่าว ว่ามีรอยบุ๋มหรือราบลงไปหรือไม่ ซึ่งจะพบในทารกที่มีท้ายทอยอยู่ด้านหลังเชิงกราน แต่ถ้าเหนือรอยต่อกระดูกหัวหน่าวนูนขึ้นมามากผิดปกติ อาจมี overriding เกิดขึ้น การคลำจะมีวิธีในการคลำทั้งหมด 4 แบบ ได้แก่ ท่าที่ 1 Fundal Grip ตรวจเพื่อหาระดับของยอดมดลูกและส่วนของทารก ปฏิบัติได้โดย ใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งแตะบริเวณยอดมดลูก และมืออีกข้างหนึ่งแตะบริเวณลิ้นปี่ แต่ห้ามดันหรือกดลงมา เมื่อคลำแล้วพบว่าคลำได้ก้อนแข็งกลม และเคลื่อนไปเคลื่อนมา แสดงว่าคลำได้ในส่วนของศีรษะทารก แต่ถ้าเป็นก้อนนุ่ม ค่อนข้างขรุขระ แสดงว่าคลำได้ในส่วนของก้น ท่าที่ 2 Umbilical Grip เป็นท่าที่ใช้ตรวจเพื่อหาว่าส่วนหลังของทารกอยู่ด้านใดของมารดา โดยใช้ฝ่ามือทั้งสองข้าง ทาบบนผนังหน้าท้องของคนไข้ หากคลำได้แผ่นเรียบ แน่น โค้ง เป็นทางยาวติดต่อกัน คือหลังของทารก หรือ Large Part และอีกด้านคลำได้ปุ่ม ไม่เรียบ ขรุขระ และอาจมีการเคลื่อนไหวให้เห็น แสดงว่าเป็นส่วนของ Small Part หรือหากคลำได้เป็นส่วนของแขนขา จะรู้สึกว่าด้านนี้ว่าง และกดผนังหน้าท้องลงไปได้มากกว่า ท่าที่ 3 Pelvic Grip เป็นท่าที่ใช้คลำหาส่วนนำของทารก โดยใช้มือข้างหนึ่งคลำบริเวณหัวหน่าว กางฝ่ามือและรวบส่วนของทารกที่อยู่บริเวณเหนือหัวหน่าวให้อยู่ภายในอุ้งมือ ถ้าส่วนนำเป็นศีรษะ จะคลำได้ก้อนกลม เรียบ แข็ง และคลำได้ร่องคอ เรียกว่ามี ballottement ถ้าส่วนนำเป็นก้น จะคลำได้ก้อนกลม นิ่ม คลำไม่ได้ร่องคอ ถ้าเป็น transverse lie จะพบศีรษะทารกข้างลำตัวมารดา ถ้า pelvic grip เป็นการคลำว่าส่วนนำมี engagement หรือยังลอยอยู่ ถ้าโยกส่วนนำให้เคลื่อนไหวไปมาได้ ระหว่าง iliac fossa แสดงว่าศีรษะทารกยังลอยอยู่ ถ้าเป็นศีรษะเรียกว่า head float ถ้าโยกส่วนนำไม่ได้ แต่ยังคลอนได้ แสดงว่าส่วนนำเริ่มผ่านลงช่องเชิงกรานบ้างแล้ว ท่าที่ 4 Bilateral Inguinal Grip เป็นการตรวจหาระดับส่วนนำว่ามี engagement หรือไม่ ท่านี้ผู้ตรวจต้องหันหน้าไปทางปลายเท้าของมารดา ใช้ปลายนิ้วมือทั้งสองข้างสัมผัสด้านข้างของส่วนนำบริเวณขาหนีบ เคลื่อนฝ่ามือไปตามสองข้างของส่วนนำไปยังรอยต่อของกระดูกหัวหน่าว หากปลายนิ้วเลื่อนมาชิดกันได้ แสดงว่าส่วนนำของทารกยังไม่ผ่านลงช่องเชิงกราน แต่หากปลายนิ้วมือทั้งสองข้างเลื่อนมาชิดกันไม่ได้ แสดงว่าส่วนนำผ่านเข้าช่องเชิงกรานแล้ว หรือ engagement
การฟังเสียง Fetal Heart Sound ควรฟังขณะมดลูกคลายตัว หรือคลายมดลูกหดรัดตัว 15-20 นาที การนับควรนับให้ครบ 1 นาที เสียงที่ได้ยินจะต้องเป็นเสียงคู่ ตุบตับ จังหวะต้องสม่ำเสมอ อัตราการเต้นของหัวใจเด็กประมาณ 120-160 ครั้งต่อนาที หากส่วนนำเป็นศีรษะ ฟัง fetal heart sound ได้ที่ระดับต่ำกว่าสะดือ หากส่วนนำเป็นก้น ฟัง fetal heart sound ได้ตรงตำแหน่งสะดือ หากทารกท้ายทอยอยู่ด้านหลัง ฟัง fetal heart sound ได้ตรงบริเวณใกล้สีข้างของมารดา หรืออาจฟังได้ทางหน้าอกตรงแนวกลางลำตัวแม่ แต่เสียงจะค่อยและเบาลง ทารกที่หลังอยู่ด้านหน้าฟัง fetal heart sound ได้ชัดเจนที่แนวกึ่งกลางของลำตัวมารดา ทารกท่าขวางจะฟัง fetal heart sound ได้ทั้งบนและล่างของหน้าท้อง แล้วแต่ทารกหันหน้าไปทางด้านบนหรือด้านล่าง
สมมติว่าใครคนหนึ่งที่ได้ผ่านเข้ามา เปลี่ยนหัวใจ ให้สดใส สมมติว่าดวงตาของเขาทำให้ฉันนั้นล่องลอย สมมติว่าใครบางคนที่ฉันเอ่ยมา อยู่ใกล้กัน ในตอนนี้ สมมติว่าฉันนั้นมีบางคำจะ